คนที่บอกให้เบิ่ง YouTube ไว้ YouTube ไว้ก็บ่เบิ่งจักอีหยัง
มันสิไปเบิ่งตอนใดล่ะ
เบิ่งตอนไหนตอนเธอเล่นโทรศัพท์ล่ะเธอเล่นตอนไหนล่ะ
เมื่อคืนเธอกลับจากทุ่ม
การจะทุ่มมันเกี่ยวหยังกับอ้าย ฮะ
ก็มันบ่ได้เบิ่งไง
เออเป็นหยังคือบ่ได้เบิ่ง
โอ้ย มันสิไปทางเขา
คิดฟังเฮาไว้เนี่ยเขามาซนออกซนกับเขาผิดคือเก่าล่ะ จะฟ้าวหามันจะตกอย่าฟ้าวหามันจะตก มันโค้งๆกับเบิ่งโค้งในโค้งก่อนค่อยๆหาบัดนี้เออ แล้วขึ้นนี่แล้ว เออ ขึ้น ไปลงไป เกียร์สอง อยู่เลนเฮานี่ล่ะ เบิ่งถนนไว้ มันไปกินเลนเขา เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เลี้ยวได้บ่น้อหม้องนี้บัดนี้ ไฟเลี้ยวซ้าย เหยียบคลัตช์ลงก่อน เหยียบคลัตช์ลงเหยียบเบรก
เหยียบแล้ว
เหยียบเบรก ไป
ไปเบิดแล้วอ้าย
เลี้ยว ค่อยๆ เลี้ยว เลี้ยวไปอีกหน่อย เออ ค่อยๆ เลี้ยวไป ค่อยๆ เลี้ยว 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 หักเลย เบา เบา โอ้ย ปล่อยมันไหลออกไปแหม ค่อยๆ ปล่อยไหลออกไป
มีรถบ่
ค่อยๆ ปล่อยไหลออกไป หักเลย หัก หัก เราถึงจะตรง เบรกก่อน เบรกก่อน
โอ้ย
เบรก
มันอันไหนได้เนี่ย
สตาร์ทใหม่ดิ ก็บ่รอหน้าปาดิก สอนมันจำเลยอีหยังวะเนี่ย
มันตกใจอ่ะ
ไม่ตกใจอีหยัง เธอฟังง่ายเนี่ย บ่ต้องเบิ่งอีหยังเลย ไปเลี้ยวออกไป เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง หักสู้เลย เออ หัก หักเร็ว หักเร็ว หักขึ้นเร็วๆ ขึ้น
โอ้ย
ห่วย ฟังในเปียงตรงนี้ ให้มันอยู่คิดที่ทั้งเพีย
ถนนใหญ่เสีย มาขับเองดีกว่า
นี่แหละ ค่อยไป บ่ต้องเหยียบคันเร่งได้บ่เมย์ ฮะ อ้ายสั่งให้เหยียบเหรอ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์สอง ตรงอย่างเดียว บ่ตรงอย่างเดียวอะ บ่ต้องไปหาซ้ายหาขวา มันตรงเนี่ย ถนนนี่บ่ต้องไปปรับพวงมาลัยเลย เออ เดี๋ยวเขาแซงเขาไปเองดอก บังคับอย่าให้มันออกซ้ายหลายแหม โอ้ย เธอก็เบิ่งแหน่ ต้องไปหัดอยู่ลานอีกเป็นเดือนน่ะ ลบๆ นี่ ตอนนี้แหละ เปลี่ยน มันคือ ต้องถนน เบรก ไปอีก ไปอีก ครับ เบรก เหยียบคลัตช์ลง ไปลง อ้าย